คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Caishen Wins นะไอแปะ เหมือนเดิมทุกคนรอบนี้ก็มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ เป็นรอบเที่ยงเที่ยงเนาะก็คืออุ๊ย อะไรเนี่ย ก็ PG เพิ่งจะเปิดนะทุกคนน่าจะเปิดปรับปรุงหลังจากที่ปิดปรับปรุงไป ตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเพิ่งเปิดมาเนี่ยแหละ เหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะคะ ในเวลานั้นๆเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ 100% นะทุกคนของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียเนาะ ก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มได้ด้วยนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ภายในกลุ่มก็มีกิจกรรมแจกสมาชิกภายในกลุ่มนิดหน่อยนะทุกคนก็เป็นกิจกรรมที่ จะจัดขึ้นบ่อยๆนะสำหรับสมาชิกในกลุ่มเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนป่ะ let's go มาค่ะทุกคนทุน500บาท วันนี้เหมือนเดิม เบ็ด5ปั่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูจังหวะ ก่อนนะว่าจะซื้อฟรีช่วงไหนดี โคตรสวย เจ เอาไม่มีเจช่อง3นี่หว่า เจ โอ้โห ไหลดีมากเลยนะเนี่ย สวย เราปรับเบ็ดซื้อเบ็ด8แล้วกันนะ มา โอเค เหมือนเดิมนะทุกคน 14 พอข้างบน สวย โอเค อีกทีเดียว เอ้ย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 โอเค มา โชคดีไปนะที่ไม่ได้ลงดำตั้งแต่ไม้แรก โอ้โห แต่ไม่คอมโบเลย โอ้โห โอ้โห เอาจริงดิ ได้อยู่คิว เอ้ย ได้ว่ะ เค ช่อง3อ่ะ 243 บาท แต่ยังขาดทุนอยู่เลยนะทุกคน สวย ประทัด อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ดอกเดียวเลยนะทุกคน ถุงทอง โบ๊ะเดียวเอาอยู่ 3,000 สุดยอด ว่าแล้วทำไมมันไม่จ่ายให้เราเลยนะ เลิกดีไหม <laughs> เลิกได้ไหม 4 นาทีเลิกได้ไหม 3,667 ก็คงต้องไปต่อแล้วนะทุกคน ขออีกสักนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว ยังไงเราก็กำไรอยู่แล้วนะทุกคน กบ โอ้โห ไม่จ่ายเลย 10ไม่ได้ โอ้โห เกลือว่ะ ออกจากฟรีมาปุ๊บเกลือปั๊บ โอ้โห จ่ายทีไม่ถึงบาท อ่ะ ขอซื้ออีกสักไม้แล้วกัน ขอให้ไม่ลงดำนะเพื่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำ เอาเบ็ดสอง เอ้ย เบ็ดสี่แล้วกันนะทุกคน เบ็ดสองบ้าอะไรอะ ไป 200อย่านะ อย่านะ โอ้โห หมุนเร็วด้วย หมุนเร็วด้วย นั่นไง นั่นไง โอ้โห ขออีกไม้แล้วกัน อ่ะ สองไม้แล้วนะ อย่านะ อีกทีเดียว อีกทีเดียว สวย พอ โอ้โห หมุนเร็วอีกแล้ว หมุนเร็วอย่างนี้ โอ้โห นั่นไง กูว่าแล้ว โอ้โห ยา โอเค มา โอ้โห หมุนเร็วอีกแล้ว แต่ยังไม่ลง สวย อีกทีเดียวเพื่อน โอเค มา ประทัด เค เค 326 บาท โอ้โห หน่วงอีก ขออีก60บาทเนี่ยให้มันเป็น3,000เนี่ย โอ้โห อีก50เพื่อน สวย ได้ J ต่อ A โอเค เสียดายคิวอยู่นะ คิวช่องแรก สุดท้าย ปิดท้ายด้วยประทัด600มาดิ ยังได้ K อยู่ 10ช่องแรก 947 บาท อ่ะ จบที่ 1,800 นะทุกคน พอ 1,820 พอแค่นี้นะ 4,428 บาท อ่ะ จบสวย โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ หมกก็ต้องพอแค่นี้นะ ขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเคไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย